จะสันโตติ ยุตตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคาลามุตตัมมังขันติจะโสวจัสสตาสัมมานานันจัทัสสนัง ธัมมัสสะกัจจาเอตัมมังคาลามุตตัมมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจนาทัสสนัง จะเอตัมมังคลามุตตัมมังพุทธัสสโรกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังเวราชังเขมังเอตัมมังคลามุตตัมมัง สานิคัตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทโสติงคาจันติตันเตสังมัง ตัมมันติมหามังคลาสุตตังยังกินจีวิตังอิทวาอุรังวาสักเกโสวายังรัตนังปณิตังนะโนสัมมังอธิ เตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนโตขยังวิราคังอมตังปณิตัง สักยมุนิสัมมาอิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนโต
โอ้มีหางต่อด้วย
เสโทปริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันต
โอ้หางใหญ่เลยนะฮะ
ริกัญญามาโอสมาธินาเตนะ
น่าจะแบบมี
จติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหน
ต่ออยู่แล้ว
ว่ามันติดแถวๆเนี้ยเวทนี่มันเนี่ย
โต
ครับ
ปัสสะถาจัตตานิเอตานิยุคานิโอนติเตทักขินายสุขัตตัสสะ
โอ้หางต่ออ่ะหางใหญ่แล้วแบบมีแมงมีแมมแล้วกัน
มันหางเก่าแล้วครับห่างแล้ว
สาวกะเอเตโสทินานิ
อ๋อครับ
ปุ่น
มหัต
ครับ
อิธัมปิสังเครัต
ผมเนี่ยกับต้นโพละ
นังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหน
อ๋อครับ
มันกอดกันบนมัน
โต ปโยธามานาสาธเน
<laughs>
ลมพัดมันยังน้อยมันอ่อนมันเลยเปิด
นะนิกามิโนโคตัมมาสาสนาเมเตปติ อมตังเวไคหรัฐมุทานิโพติโภชมานาอิธัมปิสังเค
เริ่มมาแข่งไฟกันนะ วนกอดกันไว้
เป็นต้นไม้กูฮักเป็นไฮไลท์ของที่นี่ละนะฮะ
รัตนัง
ฮะ
เจนะสุวัติโหนโต
เป็นไฮไลท์ละเดียวเนอะคนไม่แอลพอนักกันแม่นอ
อุลานานา วานาติสัมภวังเวลตาจิตายติเข
อ่า พอกันเด้อไอ้นะ
อ่า
ไปพอกันเด้อหาหนึ่ง
ภวัสสมิงเตขิ
ครับ
ถ้านักข่าวเฮาไปเห็มกำ
นาภิชาอวิรุณ
<laughs>
มาเนี่ย
ยะถายัมปะทีโป
ครับ
เป็นสถานที่เอว
อิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
อืม มันอยู่มาเมินแล้วครับป่ะเนี่ย
ก็ไม่ 100
เจนะ
โอ
ปี
สุวัติโห้นโตยา
เป็นร้อยเลยครับ
ก็ไม่100 ปีมั้งเนี่ย
นิทาโพธานิสัมมา
โอ
กะยาย
้
โอมานิวายานิวาอันตานิเขตถาคตันเตว
อายุได้แต่หืนเดียว 80 ปลายแล้วเข้าโรงเรียนเพ่อ๋อ
หันตั้งแต่ละอ่อนเลย
มนุสส
หัน
โรงเรียน
โปจิ
ดา
ปีนี้
ตา
อ่อน
ทีเดียวอะ
พุทธานามาสัมมาสุ
เออโรงเรียนตีเดียวเนี่ย
ครับ
วัติโหนโตยานิ
บ้านป่าชัก บ้านไตมันนะเข้าไปหมด
สามหมู่บ้าน
สมาคตา
อืม
สามสี่หมู่บ้านเขานี่หมด
นิโอมานิวายานิวาอันต
ครับ
ยกจันชีบ้านเนี่ยค่ะ
เรเขตถาคตันเทว
โรงเรียนเก้ากก
อืม
มนุส โพธิตังธัมมัง
พ.ศ. 82
สุวัติ
แต่ตอนนี้อายุได้กันแล้วป่ะ
ถาโพธานิสมา
70ปลายแล้ว
80 ปลายแล้วเนาะ
คตา โอมานิวยา
โอ้ต้นไม้นี่ตอนตีเฮายำน้อยนี่มันต้นใหญ่เลยยังไง
วะ
ใหญ่อยู่นี่แล้ว
โอ้มันถึงใหญ่ตั้งแต่เฮาละอ่อนแล้วเนาะ
ใหญ่ตั้งแต่นั่น
โอ
โรงเรียนนี่มาตั้งลุ้น
้ ครับ
โรงเรียนนี่ตั้ง 82เนาะ
ตัวเต้านี้ก็
ครับ
จากนั้นก็หมู่นักเรียนทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยว70 80แล้ว
เดี๋ยวได้ 83 แล้วลูก
อืม
มันก็ 100 กว่าปีแล้ว
ยาย มันอยู่ก่อนยายผมกำกับรถต้นไม้
100 กว่าปีแน่นอน เนาะ อ๋อ
เป็นอนุรักษ์ไว้แบบไหนถ้าอนุรักษ์ไว้เมียวตัดไปแปลงบ้านแปลงช่องกันหมดอ่ะ
ครับ อืม ครับ
นี่ได้แบ่งบ้านได้เป็นหลังกันนี่
<laughs> ต้นใหญ่เนาะ
มันมีหลายตะเคียนตะเคียนทรายตะเคียนทอง
ครับ อืม
นี่หมูนี่
ครับ
หมูใหญ่ๆแก่ๆหมูนี่100ปลายวะนะ
อืม นี่ก็โหมาจูบเดียวกันเนี่ยก็เป็นปลาเป็นจุ้มอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
แม่น นี่ทำบัตตัดกันสมัยนั้นสมัยเนาะ
เออ
อืม
สมัยที่เขาบอกฮู้เนี่ยนะ
ตัดติ๊กเลยอ่ะ
ครับ
ที่มันนี่มาตั้งเป็นโรงเรียนก่อน
อืม
มาตั้งเป็นโรงเรียนเตียนก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่อะ
ฮะ
พอดีหมู่นี่มันลูกหลานเลนเป็นหมู่
ครับ
100 กว่าปีดิ
อืม แต่ก่อนหน้านี่ก็โดนตัดไปหลายต้นอยู่เนาะ
โอ้ใหญ่นะ
โอ
ต้นให้ญ่ต้นนัก ก่อนมันเป็นน้ำไปนี่ลูก
ครับ
น้ำมันไปนี่แม่ใหญ่ๆออกเมีย
อืม
ใส่ได้ถูกตัดไปหมดอะ
ครับ นี่ถ้าบวชบ่
แต่ก่อนนี่เป็น เอาไปแปลงบ้านแปลงช่องเนาะ
บวชไว้ ครับ อืม โอ้แสดงว่าจูบนี่ยังโจกดีอยู่
โชคดีอยู่โชคดีอยู่ตันได้อยู่
จะเอามาโดนตัดนะครับตันได้อยู่ครับ
ตันได้อยู่ ก่อนสมัยก่อนนี่เป็นดงเสือเนาะไหมครับเนาะ
ฮะ
แต่
มันท่องว่าดงเสือ
ใครเข้ามามันจะได้นี่
อืม ครับ
แน่น
แน่นหมด
เป็นละอ่อนเลยโอ
แน่นเต็มไปหมดบ้านช่องหอก็มีหลังสองหลัง
้
อืม
สมัยนั้นเป็นห้องเสือแพ้วเสือนัก
ครับ
ก่อนเขาลงน้ำตาใต้
โอ้มีเสือนักเลยแหละ
เสือนัก
ครับ
มารุ่นหลังๆนี่มีปืนมีอย่างขึ้นมาก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
อืม
สมัยนั้นสมัยหน้าไม้
ครับ
ไม่ยิงเสือป่ะเนาะ
อืม
กันได้ เอาหมูเอาหมาเอาอย่างมากินก็กินแต่มุ้นน่ะ
ครับ
เป็นดงใหญ่ดงหลวง
อืม
คนก็ล่มไม้ได้ห้อง
ครับ
แปลงบ้านแปลงช่อง อันนี้มันลูกหลานมันนะนี่หลานเหลนน้ำหัว
เนี่ยต้นไม้หมูนี่นะอ๋อ
ใช่ละ
ที่เก่ามันตั้งแต่ก็ใช้มีต้นเดียวนี่เนาะ
โอ้นักนัก นักนะครับนักมันโดนตัดหมดละ ก่อน
อืม
สมัยก่อนที่ไอ้หากมันอยู่ปืนนี่นะ ที่ละออนตกกันนะกันนะ
เออ
โอ้ใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้ว
อืม
แต่
ตัวนี้
ใหญ่ๆกว่านี้ก็เคยหันมาแล้วแหละ
ใหญ่ใหญ่
อ๋อได้
โอ้72นี่ปล่อยตันหันหากมันอยู่ล่ะ
ครับ
มาได้หันต้นหันแต่หากมัน
อ๋อ ได้หันต้นได้หันหากอยู่
หันหากอยู่
แสดงว่า
ละอ่อนขึ้นโจน้ำลงโจน้ำขึ้นหากตะเคียนนี่แหละ
ครับ
โจลงโจขึ้นโจลงโจเต้าพวกเต้าฟังไม่กี่ปีมั่ว
อ๋อ อืมแต่เดี๋ยวหากหายหมดแล้วกัน
ตาตะเคียนอยู่ใต้
มีแล้ว
นะ
อ๋อ
70 กว่าปีแล้ว
ครับ แสดงว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนี่แต่เหมือนนะ
อุดมสมบูรณ์ขนาดนะเพราะน้ำมันมานี่
ครับ ครับ
น้ำนี้นี่เป็นน้ำสายน้ำเก่านะ
ครับ
สายน้ำตัดออกนี่
อืม
เดี๋ยวเขาตัดลัดออกพุ่น
ครับ
ออกไปทั้งพุ่น เอาตั้งนี้ไว้
อ๋ออันนี้สายน้ำมันอ้อมมาออกไปข้างนอกแล้ว
สายน้ำอ้อมไปนั่น
ครับ
ลัดเสียพุ่น
อืม
หลังนี้อ้อมมานี่อ้อมนี่อ้อมนี่
ครับ อืม
เดี๋ยวเขาตัดออกพุ่น
ครับ
<laughs> หันแล้วหันสะอะไรหมู่บ้านละหลังนี้ก็แม่น
น้ำ ครับ
ไม่ค่าหายแทบเนาะ
ไม่ค่าใหญ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
บ่ไทยตาเดี๋ยวเนาะ
ตัดเหมือนแล้วคนมีสันทะว่าก็หอมหูเนาะ
อืม ครับ
นะ ที่เขามาเก็บ
แต่เหมือนนี่ไม่ค่ามีนักแหละ
โอ้ไม่ค่าไม่ตะเคียนนี่แหละ
ครับ
ไม่ค่าเก้าใหญ่ๆในอันที่เขามาเก็บพวกมันดูลูก
อืม
เป็นละอ่อนนักเรียน
นี่แม่พอเก้าหมูกิ้งนี่นั่นดีเสียดายเขาไปตัดเป็นยา
เออ เออแต่
หน่วยบักกิ้งหน่วยเพื่อนนี่ เขาตัดวางแล้วนี่
น้อยอย่างมะกิ้ง
บักกิ้งมันไว้กินนะ
ครับ
มันนะใหญ่แหละบ้าใหญ่เดี๋ยวนี้กัน
มันเป็นเล็บเป็นเล็บเหรอ
ครับ
ไปใส่น้ำพริก
กะ
ไปใส่น้ำพริกไปปิ้ง
ไปปิ้งบ่
หน่วยบักกิ้งเนี่ยนะ
บักกิ้ง
อ๋อผมบ่เคยฮู้บ่เคยบ่ได้เคยได้ยินเนาะ
เกลือมันนี่ ที่เขาตัดนี่
จะได้เนาะ
ว่าบะหน้าตัดเป็นเนี้ย
อืม
ตอนที่เขามาพัฒนานี่กัน
อ๋อเขาพัฒนากำลังหัดตัดอีกอ่ะ
อืม
ตัดวาง
โอ้
7-8 วันเนี่ยกันนี่
อ๋อ
จะได้อ่ะ
รถมาเกตมาถูเนี่ยกัน
อืมเปิ้นก็บ่ฮู้เนาะว่าต้นหยังเป็นต้นหยังอะเนาะ
แม่น
นึกว่าขี้หญ้าเถาวัลย์กันไถไปหมดแล้วเนาะ
เรื่องที่งาเถาวันอย่างนั้นก็ขอบคุณจัดหม้อ แม่นประเภทนี้
หน่วยมันอีนี่หน่วยไม่อีอุ้มลุ่มหมด
อืมครับ
แต่มันมีเป็นเล็บเป็นเล็บตรงไหน
อืม
เอาโบะเปลือกมันออกเอาปิ้งใส่น้ำพริก
เออ
ครับ
มันอย่างกับมัน
ถั่วดิน
ตัวดินนี่
อืมครับ
<laughs> บ่ฮู้ที่กินคนใหม่
จะได้อะ
อ๋อ
คนบ่เก่าฮู้ที่กินคนใหม่ฮู้ที่กิน
ครับ
มีอย่างกับข้าเป็นไม่หมด
อืม
ก็ว่าบ้าก็อย่างก่อนก็ เขาไปเป็นนักเรียนนะ
ครับ
เก็บอ้อมบ้ามาเล่นจม
อ๋อหน่วยบ้านนี่หันเคยหันอยู่
แม่น นั่น
อ่า
บักกิ้งซำใหญ่
ใหญ่กว่านั้นครับ
ใหญ่กว่านั้นเจ้าบ่โอ้บ่โอ้นี่
ครับ
แต่เวลานี่มันมีเป็นรัดเป็นรัดเป็นรัด แต่ละรัดเนี่ยเขามาปิ้ง
อืม ครับ
คนมันมาปิ้งใส่น้ำพริก
อืม
ปิ้งกินเล่นมองแม่กันเนาะ
นะ
เป็นนักเรียนสมัยนั้นมันมีอย่างกิน
กับเขากับล้ำเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มานั่นของกินเนาะ
ครับ
<laughs>
แล้วปอจื่ออย่างก็ปอ
ปนานวัน
พ่อนันหวันอายุ
72แล้ว
72นะครับเนาะโอ้อยู่บ้านปะคาเนี่ยเนาะอ๋อแล้วแม่แล้วครับ
มันประคาเนี่ย
แม่อยู่บ้านประชักเข้าโรงเรียนนี่
ในมันประสะหมู่
83
83แม่ชื่ออย่างก็แม่
ขำ
แม่คำโอ้บ้านประซัก83แล้วเนาะโอ้ขอบคุณจะนะครับได้ข้อมูลครับโอ้ อ๋อตรงนี้ อยู่แต่แดมเขาเนี่ยที่โดนไม่หมูกิ้ง
นี่เนี่ยเกลือมันเนี่ยเหลือแต่เกลือเนี่ย
เป็นมันเป็นเครือครับป่ะ
เกลือแห้งๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยที่คนอยู่ แต่เกลือมันตีเขาปั้นมันเกลือเมื่อ
อ๋อที่เป็นเครือนะ
ต้นมันยังอยู่นะ
ที่แห้งๆอะนะ
ต้นยังอยู่มัน
อ๋อที่ใบแห้งๆเหี่ยวๆมันแม่นมันนะ
แม่นหมด
อ๋อครับ
พันธุ์ใหม่ๆเนี่ย
อืม บักกิ้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ครับ
เชียร์นั่นแม่นหมดกันนั้น
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่นหมดกะ เก่ามันแล้ว
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มันจะโปงนู้นนะ เนาะ
ต้องปรุงอ่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อาจจะโปงอยู่
โป่งยูก้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
นี่กำเขาพันอันนั้นกะ โปงอยู่
อ่
พุท
เ
า
ธัสสะ
ชียร์นั่นเนาะ เชียร์ขาวๆเนาะ
เอวัมเมสุ
อืม
มันหวานติดก็ไม่นะเขาฟัน
ตังเอกังสัมมายังภะคะวาราชาคะเหวิหารติกิจจากุเต
ซึ่งนอออกมันเนาะ อันนี้มัน
เอา
ปะปะเตเตนะโก
โอเคครับขอบคุณเจ้า
มันน่าทาน
ปะ
นะครับป่อ
ส เ
ครับ
<laughs> ครับ
ย
มันมีเจีย
นาอายสมานันโตอาภาภิโกโหติทุกิโตภละอาภิลาโนอาทาโกภะคะวะเยนะยัสสมาอนันโทเตนุปสังคมี อุปสังคมิตปัญญาเตอาสเนนิสิทธิหิสัจโขภะคะวะอายสมันตังเอตะทโวจะกติอนันทังกมะนิยัง
อ๋อ นี่บักกิ้งเครือมัน อ๋อนี่ครับ
กันติยาปานิยังกันติทุกขเวทนาปฏิกมันติโนปฏิกมันติอภิกโมสานังปัญญายติโนอภิกโมติ
น่าจะเป็นต้นนี่เครือนี่ครับ นี่ป่ะ อ๋อนี่ พอบอกว่าเครืออันนี้
นาเมพันเตกมะนิยังนะยาปานิยังปาลเนทุกขเวทนาอภิกมันติโนปฏิกมันติอภิกโมสานังปัญญายติโนปฏิกโมติอานันทอิมังสลา
หวังน่าจะโปงอยู่อันนี้ อ๋อ ครับ <laughs> เคลียร์กิ้ง
กาลีวิจาสุตาอุปรัสสะอิเตอนันทอิมังสลากาลีวิจาสุตังวาม
ก็ อาจจะเป็นความบ่ฮู้ของ คนเปิ้นมาปรับเนาะ
เจตตังวาเปตสะหิเตอนันทสลากาลีวิจาสุตังภวิสติสะพยังวาโลมะหังวะโสปหิสติจตุปณิตานังภิกขุนังภิกขุนีนังอุป
ก็ ปรับ ตัดต้นไม้ บางอย่างเปิ้นอาจจะบ่ฮู้นึกว่าเป็นเครือเขา เป็นวัชพืช แต่คิดว่าเดี๋ยวคงจะโปร่งขึ้นนะครับเดี๋ยวคงจะโปร่งขึ้นแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวคงจะมีการปลูกต้นไม้เสริมขึ้นมาแน่นอนครับเพราะว่า
ชะ อุปาทิกานันจามะหิเตอัตตายะหิตายะโสขายะจติอนันทสัมมาสัมพุทเท
ดูจากการปรับแล้วก็คงจะมีการ ปรับไว้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ให้เข้ามาดูได้ง่ายแล้วก็มีความ
ตังวิปัสสิ อานันทสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสาลากาลิวิจาสุตังภาสิตังสุติกาลิอานันทสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง
สวยงามสะอาดตาตัวแต่คิดว่า โครงการต่อไปคงจะมีการนำ ต้นไม้ หลากหลายพันชนิดที่น่าจะอนุรักษ์มาปลูกไว้ในที่นี้ตัวนะฮะ
สาลากาลิวิจาสุตังมยติอนันท
เพื่อที่จะสร้างรุ่นต่อไปครับเพราะว่า
สัตตังอนันท สัมมาสัมพุทธัสเสนะ
เรื่องของต้นไม้มันต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตครับถ้า
อิมังสาลากาลิวิจาสุตังภาสิตังสักโกเทวะ
เก้าไม้หมู่นี่
โตอิมัง
มันอายุเริ่มหนักๆเริ่ม
สลากาลิวิจาสุตังภาสิตังอโหสิตุลาตุลาสัตุลาสัตุลาตันตุลาตันตุลามาตุลามาตุลาภุคลา
ล้มตายลงไป ถ้ามีต้นน้อยที่มันเจริญเติบโตไล่ ตัวก้นขึ้นมานี่ การอนุรักษ์ก็อาจจะอันบ่ได้ผลนะเพราะฉะนั้น
ภุคลาโลกิตากาลนาทิโยโหติอนันทธรรมโตวะพุทธโตวะปันทโตวะ
ผมคิดว่า ทาง โรงเรียนก็คงจะมีแผนของการนำต้นไม้ ที่น่าที่จะนำมาอยู่ในบริเวณนี้เพื่อให้ศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้มาปลูกเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ลังกลิสตินะ
เพราะฉะนั้นการปรับพื้นที่ก็
โสกลังกลิสตินะ
คงจะต้อง ใจโอกาสนี้นะฮะเป็นการปรับไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนนะถ้าบ่มีการปรับเตรียมไว้
โสกลังกลิสตินานาเกนะโสกลัง กลิสตินะ โจเรนะโสครังกมิสตินาพยาโจนะโสครังกมิสติ
การ ทำ ศูนย์เรียนรู้ของพฤกษศาสตร์ในขั้นต่อไปอาจจะทำได้ยากครับ
อาจตุระกัมมวิปาเกนะจราติตาระหิจิตโตจิตตาจิตโตทรเวสติโยชนะปฏิหรติเอวัง
แต่หลังจากนี้ เมื่อปรับตีปรับตังแล้วก็คงจะต้องปลูกต้นไม้เพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับผม
วาระขังคตังภวิสติสัพเพสังคาลานังสัพเพสังอุปาสิกานังสัพเพสังอุปาสิกานังวาหันตสัสสระขังคตังภวิสตินาปาทสันตังสังรักขัง
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของต้นไม้จุบนี้ครับที่ยังบ่โดนตัดไปก่อนแล้วก็ได้รับการ เห็นความสำคัญนะฮะ จากพี่น้องชาวบ้านนะฮะแล้วก็ รวมถึง ท่านผอ.
คตังภวิสตินาจักขุสังคณโสทสังรักขังคตังภวิสตินาชิวาสันทัสสัง
นะผอ. แดงนะฮะผอ. ประสงค์ สารเร็วนะฮะแล้วก็ ท่านนายอำเภอพีรัตน์จันทิมานายอำเภอแม่ใจครับ
รักขังคตังภวิสตินากายสังรักขังคตัง
รวมถึงภาคีเครือข่ายแต่ละท่าน
ภวิสตินะมโนสังคตัง
เนี่ยบริบท
ละขังกตังภวิสตินาทวารสันตสังละขังกตังภวิสติ
มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับอัน พื้นที่ของ ในโรงเรียนจากเดิมเป็นป่านะจากคำบอกเล่า
หาตาตาลวตติยักโขวายคายัคขโพธิโกวายคาโพธิกวายคามหามาโตวายคา
ของ อันชาวบ้านนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่ง
มหามาติวายคาปริสัชโชวายคาปริสัชโชวายคาปัจจโรวายคาปัจจลีวาคันทโปวาคันทพีวาคันทโพธิโกวาคันทโพธิกาวาคันธมหามาโตวาคันทัพพระมหามาติวาคันธปริสัชโชวาคันธปริสัชชีวาคันธปัจ
ลงประชาสัมพันธ์สักน้อยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ